สันติสันตา ปาลาตาคาคา เอเส ตุกัมมัง อังกัมปิมังปะ ได้อยู่กันกัน
อ้าว อือ อ่าตั้งใจ อ่ามื้อนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญนำ โยมแม่ใหญ่ ไหมเนาะ อ่า แม่ใหญ่ไหมมาทำบุญสักนิจา เพื่อรำลึกถึง ผู้วายชนสามีคือพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หนังสือเพิ่น เอ่อ พ่อใหญ่น้อยสิงห์แจ่ม สามีผู้จากโลกไป เอ่อเป็นหน้าที่ของภรรยาเป็นหน้าที่ของลูก พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าหน้าที่ เมื่อระลึกถึงพ่อแม่ที่ตายไป ระลึกแล้วก็เฮ็ดจั่งใดก็มีแต่ทำบุญให้ ได้บ่ได้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเป็นหน้าที่ว่าทำบุญหา มื้อนี้ก็ถือว่าซักอนิจจา มีซื้อผ้าไตรจีวรมาถวาย ไปยังซื้อผ้าไตรมาถวาย เพื่อว่าพระสงฆ์นี่เพื่อนว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญ พระสงฆ์เสมือนบุรุษไปรษณีย์ คือซ้ำผู้ทรงข่าวสารผู้รับของให้ทรงไปสู่ไปยภพเบื้องหน้าโดยการใส่คำว่าซักอนิจจา ความหมายของซักอนิจจาก็หมายถึงว่า มาทำให้ของอยู่ในโลกนี้แปรสภาพไปเกิดในอีกโลกหนึ่ง เอิ้นว่าปรโลก หรือว่าสัมปายภพ ที่ผู้ตายไปแล้วเอิ้นว่านั่นคือว่าโลกแห่งดวงวิญญาณ การเอาผ้ามาซักอนิจจานั่นก็หมายถึงว่า ให้เพิ่นใส่ผ้าใหม่เปลี่ยนผ้าให้ใหม่ การที่เอาสิ่งของเหล่านี้มานี่ก็หมายความว่าถวายให้อุทิศ ให้เพื่อว่าผู้ตายไปแล้วสิได้ได้ของเหล่านี้ได้ของใหม่ได้ใส่ผ้าใหม่หมอนใหม่เสื่อใหม่ เครื่องใส่เกิบอิหยังต่างๆนี่เพิ่นว่า บานี้เสียวให้ได้ก็ต่อเมื่อพระสงฆ์เป็นผู้รับ จึงได้เอามาหาพระเพื่อซักอนิจจา มันมีครั้งพุทธกาล เอ่อเว้าเรื่องถึง ครั้งพุทธกาลเว้าถึงมัทธกุณฑลี มัทธกุณฑลีนี่เป็นเด็กหนุ่มหน่อยอายุสิบกว่าปีตาย ก่อนสิตายนี่ก็ป่วย พ่อกับแม่ก็เลยเอาไปไว้นอกซ่าน ป่วยแห้ง คิดว่าลูกชายตายแท้ๆแล้วบาดนี้ คันเสียไว้ในเฮือน กะยานคนมา กะสิคนสิเหลียวเห็นทรัพย์สินเงินทอง เพราะเพิ่นเป็นเศรษฐี ย่านคนมาหยิบเอาของ หวงของแพงของในบ้าน ก็เลยลากลูกชายออกมาไว้หน้าบ้าน นอนท่าตาย บ่รักษา คันสิไปรักษาหาหมอก็ย่านหมอเขาราคาแพง ก็เลยปล่อย บัดมัทธกุณลีสิตายอีหลี ก่อนสิตายก็เลยระลึกถึง ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลผู้ที่สงเคราะห์ให้คนทุกข์เศร้าหายทุกข์ได้ เฮาบ่มีโอกาสได้เข้าเฝ้า แต่ตอนนี้ทุกข์แห้ง ทุกข์จนสิตายเจ็บปวด บาดนี้ต่อมาพระพุทธเจ้านั้นเสด็จมาบิณฑบาตยามมื้อเช้า เมื่อพระองค์มาเสด็จมาบิณฑบาตยามมื้อเช้า ด้วยฉัพพรรณรังสี พระพุทธเจ้าเพิ่นสิมีรัศมีออกจากกาย หกสี รัศมีของพระพุทธเจ้านั่นก็ไปกระทบฝาเฮือน มาตกุณฑลีนี่นอนปินหน้าเข้าทั้งหน้าเฮือน ปินหลังออกนอกบ้าน พอเอาตะแคงใบนะ พลิกคิงบ่ได้ มันใกล้สิตาย ก็เลยเห็นรัศมีพระพุทธเจ้าหกอย่างเปล่งประกาย ก็เลยว่าคิดถึงพระพุทธเจ้าว่าถ้าพระพุทธองค์ มีพระชนอยู่สงเคราะห์โลก ถ้าเฮามีโอกาสเฮาสิกราบไหว้พระพุทธเจ้า ถ้าบ่ตายก็คือสิได้ไปไหว้ นึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นรัศมีเปล่งมากก็คิดว่า รัศมีนี่คนทั้งทั้งหลายสิบ่มี ได้ยินแต่เขาว่าพระพุทธเจ้ามีรัศมีในกายหกอย่าง ชะลอยว่าแสงรัศมีนี่คงเป็นฉัพพรรณรังสีพระเจ้า นึกได้ยังสี่ก็นบมือขึ้น นบมือไหว้นะ เมื่อนบมือไหว้แล้วก็พอดีกับ กำลังที่มียกมือขึ้นไหว้ก็เบิดแห้ง เบิดแห้งก็คือเบิดลมหายใจ บางมือลงก็ตาย สำคนบางคนเฮาคันปล่อยมาแห้งบัดสิตายแท้ลางคนก็มีสติ ลางคนมีสตินี่ก็นบมือ นบมือซะก่อนไหนลางคนก็นบมือพุทโธพุทโธก็ใจขาด ลางคนก็จับกันนบจังซี่นี่มีสติ อันนั้นเพิ่นมีสติอยู่ก่อนที่ตาย ตายแล้วก็ไปเกิด อยู่ในสันดุสิต เป็นเทพบุตรชื่อว่ามัทธกุณฑดี มีบริวาร มีบริมาน บริวาร มีวิมานทองคำ พออาศัยบารมีพุทธคุณ บานผู้เป็นพ่อลูกชายตาย คิดฮอด คิดฮอดแล้วก็ไปให้เอาได้อาหารหวานข้าวยามมื้อเช้าก็ไปหม่องศพ หม่องฝังลูกชายไปให้ ลูกเอ้ย ลูกชายลูก มากินข้าวนำพ่อเด้อพ่อมาแล้ว สินเนาะตอนหนาปลา ตอนใหญ่ พ่อเขามาส่งเจ้าลูกเอ้ยขึ้นฮอด ไปให้ บานี้ อยู่หม่องฝังศพหันมาตะกุนทลีนี่ก็เลยว่าพ่อเจ้าของนี่เป็นคนโง่บ่เข้าวัดเข้าว่าขี้ที บ่ฮู้เรื่อง เพราะว่าที่ลูกชายเอาของไปให้นั้นบ่ได้กิน ฟังฟังดีๆบ่ได้กินแล้วบาดมาตะกุนลีเลยว่าเฮาสิไปทรมานใจพอ ก็เลยลงมาแปลงเป็นมานพน้อยความนาจเทวดาแปลงเป็นหยังก็ได้ เป็นมานพน้อยมาแล้วก็มาให้คือกัน เศรษฐีก็ให้ขึ้นฮอดเอิ้นหาลูกชายลูกเอ้ยเจ้าไปอยู่ไส ตายเป็นผีหนีไปเพิ่นไปเกิดอยู่ไสมากินข้าวนำพอเด้อคือซ้ำเฮานี่แหละล่ะ ขึ้นฮอดพ่อใหญ่ก็เฮ็ดแต่งพระเวรเนาะนี่นี่มันมีมาแต่ไหนนี่นี่อันพระเวร ก็ไปฮอดก็ว่าอีพ่ออีพ่อเอ้ยมากินข้าวจักมาบ่มาบ่จักแต่ว่าความเชื่อว่า เพิ่นอาจจะได้กินอันนั้นคือกัน ลูกเอ้ยมากินข้าวนำพอ มาทุกคนทะลีลงมาก็มาแปลงเป็นเด็กน้อยมายืนไห้อยู่ใกล้ๆเศรษฐีนี่ก็ได้เลี้ยวเห็นบาดนี่ผู้หนึ่งไห้เอิ้นหาลูก ให้มากินข้าวอยากเห็นลูก ผู้หนึ่งเด็กน้อยนี่ เอ่อแปลงเป็นเด็กน้อยมานี่ก็มาไห้ไห้อยู่ เศรษฐีก็ได้ถามว่าห่วยบักหำบักลามึงเป็นหยังจึงมาไห้เลี้ยวเบิ่งขึ้น อายุซ้ำกันกับลูกเจ้าของ ตอนตาย คือไห้มาไห้เฮ็ดหยังบักลาบักค่ำ มีเรื่องหยังทุกข์ใจจังใดเว้าให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่ซอยได้สิซอยเพราะว่าเห็นว่าหมอนี่มันอายุซ้ำกับลูกเจ้าของก็เลยเกิดความเอ็นดู มาตะกุนทลีที่แปลงเป็นเด็กน้อยนี่ก็เลยว่า ให้นี่ก็เพราะว่าอยากได้แนวแนวเหรียญ ของเหรียญบ่ครบ มีรถแต่บ่มีล้อ เศรษฐีเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดรถให้ลูกคนโบราณเนาะแต่กี้ก็สิเกียนไม้งิ้วบ่หรือไม้อิหยังละเฮ็ดรถล้อนั่งขี่จังซี่นะ บ้านเศรษฐีนี่ก็เคยเห็นในลูกก็เลยว่าเอ้าซ้ำล้อรถซื่อๆเป็นหยังสิบ่มีผู้เฮ็ดให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ ว่ามาเบิ่งเสียวแนวใดจังได มาทุกคนลี่เลยว่ามันหาผู้เฮ็ดให้บ่ได้ เป็นหยังเฮ็ดให้บ่ได้เพราะว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ยาก เศรษฐีก็เลยว่ามันยากซ้ำใดสิใส่ทองใส่เงินซ้ำใดพ่อใหญ่เศรษฐให้เพราะว่าเกิดความเอ็นดู เพิ่นก็เลยว่า อยากได้ ดวงอาทิตย์ มาเป็นหล่ออยากได้ตะเวนอยากได้ดวงจันทร์ มาเป็นหล่อรถ เศรษฐีนี่ก็แล้วห่วย มันเป็นไปบ่ได้ดวงจันทร์ดวงตะเวน เป็นของที่อยู่เหนือวิสัยที่เฮานำมาได้ ความคิดของเจ้าเกินโต ที่เจ้าเว้ามามันเป็นไปบ่ได้เกินโตเฮ็ดบ่ได้ เมื่อวางสีมัทธกุณฑลีเด็กน้อยนี่ก็เลยเว้าขึ้นมาดูก่อน อ่า พ่อใหญ่ ดวงจันทร์มองเห็นได้ เวลากลางคืนดวงอาทิตย์มองเห็นได้กลางวัน แต่ที่ท่านมาให้หาลูกชายผู้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว มองบ่เห็น มาเอิ้นให้กินข้าวก็มองเห็นนี่ยิ่งไกลกว่าดวงจันทร์และอาทิตย์ เว้าจังสี่เศรษฐีก็เลยคิดได้เออ บางคำหน่อยนี่มันก็หูจักเว้า ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันอยู่ไกล แต่ว่าก็มองเห็นแต่ว่าความตายตายไปแล้วบ่มีผู้ใดเห็นเมื่อเอิ้นก็ไร้ความหมาย หลังจากนั้นก็เลยคุย แล้วก็ต่อมาก็เลยเว้าให้พ่อฟังแปลงกายเมื่อเจ้าเป็นไผมาแต่ไสลูกไผ เลยกลับมาว่าข่อยนี่คือลูกชายเจ้า ตอนนี้มีวิมานอยู่บนอากาศ ได้ทิพยสมบัติ ถ้าหากว่าพ่อต้องการอยากให้สงเคราะห์ลูกชายขอจงไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เชตวัน เศรษฐีก็ดีใจว่าเห็นลูกชายเจ้าของกลับมาตื่นยามมื้อเช้าหุงหาอาหาร บัดนี้เฮาสิไปหาพระพุทธเจ้าไปถาม ความสงสัย เข้าไปหาพระพุทธเจ้าไปกราบพระพุทธเจ้าถวายทานว่าผลทานนี้ผู้ข่าวที่ให้ลูกชาย ถามว่า คนตายไปแล้วนี่ ญาติทั้งหลายผู้เอาเขาไปให้ในปราสาทได้บ่ และการที่เทตายไปแล้วเป็นเทพบุตรที่คนบ่เคยเข้าวัดเพียงนึกถึงพระพุทธเจ้าทีเดียวตายไปแล้วไปเกิดสวรรค์ได้บ่ พระพุทธเจ้าเลยว่าดูก่อนเศรษฐีมื้อวานเจ้าได้คุยกับลูกชายเจ้าแล้วบ่แม่นบ่ ลูกชายเป็นเทพบุตรว่าแล้วเพิ่นก็เอิ้นเทพบุตรลงมา เทพบุตรก็มาปรากฏต่อหน้าพ่อก็เลยมาเว้าถึงว่าเศรษฐีเพราะความตนีบ่รักษาลูกลูกก็เลยตายตั้งแต่ยังหนุ่มน้อย แต่การจะให้ เมื่อระลึกถึงเศรษฐจังใดก็คือทำบุญอุทิศให้พี่น้องเฮาก็ว่าทำบุญให้พ่อใหญ่ มาจังหันให้กินย่านอีพ่อบ่มีกินอีแม่บ่กินแนวใดเพิ่นเพิ่นเคยกินว่าแซ่บ คืนฮอดก็เอามาถวายมาให้พระซักอนิจจาไปให้ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรคือว่าพอเฮา เขาหน้าปลาแล้วหรือมีเงินอยากให้อีพอใส่ใหม่อยากให้พอเฮาเปลี่ยนผ้าใหม่ ก็มาทำบุญอุทิศให้นี่เป็นหน้าที่ของผู้อยู่ในโลก คือลูกเต้าสามีภรรยา ถ้าผู้หนึ่งตายไปผู้หนึ่งก็ทำตามนี้ เพื่อจะรำลึกถึงและก็เป็น พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าเป็นหน้าที่ของลูก หน้าที่ของลูกพ่อแม่เลี้ยงมา เมื่อเพิ่นตายไปแล้วให้ทำบุญอุทิศหา รำลึกถึงคุณเพิ่นคุณเพิ่นหยัง ให้หน้าตากาเสื้อผ้าหน้าแพรความรู้ พ่อแม่เป็นผู้ให้เมื่อตายไปแล้วระลึกถึงเพิ่นก็คือทำบุญอุทิศให้ เขาจึงเห็นบายหลายคนทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าทำบุญกองบวชให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อันนั้นก็หมายถึงว่า หวังว่าเพิ่นสิได้บุญจากเจ้าของ จากเฮา จึงได้ทำ บานี้การทำบุญ ที่เฮาเห็นซักอนิจจาเป็นหยังจะต้องซัก เพื่อว่าให้เกิดอยู่ในโลกนี้ก็ไปสู่สัมปรายภพข้างหน้า ให้ดีไปกว่านั้นก็ควรทำอนุสรณ์ อนุสรณ์ แปลอนุสรณ์คือจังได คือคนตายแล้วก็เฮ็ดถาดเนาะเอาไปไว้ถาดเขียนชื่อไว้ เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังคือบ่วีทิมโลด เพราะว่าเพื่อว่าให้ระลึกถึงแล้วขึ้นฮอดก็สิมาจุดธูปจุดเทียนให้ทำบุญให้ อีกอนุสรณ์ตัวหนึ่งคือพ่อแม่ตายไปแล้วถ้าเฮ็ดบุญ ควรทำอนุสรณ์ ทำอนุสรณ์คือ สมมติว่าเฮ็ดบุญกองบวชก็ควรมีนิอนุสรณ์ซื้อของใส่วัดนั่นคืออนุสรณ์ อนุสรณ์ตัวนี้สิเห็นกับตา เห็นกับตาสมมติว่าคือจังซี่ล่ะนี่ มีของไปอ่านเบิ่งนี่คือเอิ้นว่าอนุสรณ์ จากผู้นั้นเป็นผู้จังใดคืออาตมามาก็บ่ฮู้ว่าผู้นั้นเป็นเป็นคนแนวใดแต่ว่าก็เห็นชื่อ อ่านชื่อตามของ อ่านชื่อตามต้นเสาจังซี่ นี่คืออนุสรณ์นี่เพิ่นเอิ้นว่าอนุสรณ์ อนุสรณ์นี่ไปฮอดลูกฮอดหลานเหลนหลอน บ่แม่นฮอดเฮาเด้ อนุสรณ์ไปกว่านั้นสมมุติว่าเสร็จบุญหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กฐิน ก็ควรมีอนุสรณ์ อนุสรณ์บางคนก็ซื้อธรรมาสน์เห็นว่าเขาซื้อธรรมาสน์เขาเขียนชื่อนั่นละเอิ้นอนุสรณ์ ไปสิบปีก็ยังคือเก่าแม่ใหญ่นั่นทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่นี่ อนุสรณ์นี่เฮาเฮ็ดได้หลายอย่าง ซื้อธรรมาสน์บ่ ซื้อโซฟาก็ได้นี่สมมุติคือโซฟาเห็นอยู่หน้าลุงกุฏิหลวงพี่หลอดนั่น อ่าแม่ออก มันคำกล่าวบ่หรือไผเพิ่นเฮ็ดบุญ ก็เลยเว้าสู่เว้าว่า ถ้าโยมแม่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดอนุสรณ์ให้เพิ่นนำแน่ พอดีเพิ่นก็เลยซื้อโซฟา เอาไปถวายวัดคำป้อมเฮาเอาไปครูบาอาจารย์ใส่นิยมใส่แต่ว่าเขามากก็แล้วเอาไปไปน้ำหลวงพี่หลอดเพราะเพิ่นได้นั่งให้ให้ได้อานิสงส์นำ ถือว่าได้ใส่ ก็บ่เป็นของหลวงพี่หลอดแต่เอาไว้จุดนั้นเพื่อว่าได้นั่งนี่เอิ้นว่าอนุสรณ์ ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บานสิบปีไปก็สิ สมัยคือยายนี่กันเฮ็ด อิหยังก็สร้าง อยู่ในวัดก่อนเสียเฮาก็มาเบิ่งว่าวัดนี่ขาดหยังจังซี่นะ ซื้อพัดลมบ่ อ่าซื้อโซฟาบ่หรือสร้างห้องน้ำสร้างกุฏินี่อนุสรณ์สร้างห้องน้ำก็ได้จังซี่ เฮาก็เขียนชื่อติดว่าแม่ใหญ่สมมุติแม่ใหญ่ศรีเมษาทำบุญสร้างห้องน้ำถวายอุทิศให้พ่อใหญ่จังซี่นะนี่เอิ้นว่าอนุสรณ์ มันบ่เบิดบ่เสื่อมง่าย โซฟาก็บ่แพงเลยโซฟาก็คันโตตัวนั่งผู้เดียวนั่นพันห้านั่นซ้ำนั่นพันห้า คันม้วนนั่งยาวนี่คันบ่เป็นไม้ดูก็ สองพัน กว่าบาท ถ้าเป็นไม้ดูก็ว่าตามขนาดของไม้ดู นี่สินะ เฮ็ดอนุสรณ์ไว้ ลูกหลาน ไปภายภาคหน้าก็สิมาเห็นห้วยชื่อแม่ใหญ่เฮาชื่อพ่อใหญ่เฮาอีพ่อเฮานามสกุล แม่นคนบ่อยู่นามสกุลยังอยู่ เสื้อพี่น้องนามสกุลยังอยู่คือเก่านี่เอิ้นว่าอนุสรณ์ เวลาทำบุญทำบุญหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายควรทำอนุสรณ์ให้หมู่ได้เห็น ให้พี่น้องได้เห็น สักแต่ว่าเขาทำบุญครั้งนี้จ้าซื่อก็ดีถือว่าให้เพิ่นได้เปลี่ยนผ้าใหม่ใส่ผ้าใหม่ ใส่บาตรให้กินทุกมื้อคือยายพ่อใหญ่เพิ่นเคยใส่บาตรตายไปแล้วยายใส่บาตรก็ถือว่านึกหา ก็ถือว่าซ้ำว่าเขาไปส่งคู่มือ ได้กินบ่ได้กินเฮาบ่เห็นแต่ว่าความจริงเฮาทำหน้าที่ของเจ้าของของสามีภรรยาของบุตรธิดา บานเฮ็ดอนุสรณ์แต่ละปีเฮ็ดทุกปีสมมติปีหน้าแม่ใหญ่มีโอกาสเฮ็ดบุญ สร้างนี้จามีเงินก็ซื้อ พัดลมบ่จักโตโซฟาบ่หรือซื้ออีหยังจังซี่นะ ต้องถามว่าในวัดเฮาขาดเขินหยัง ครูบาอาจารย์อันใดเฮาสิซื้อมาแล้วสิเป็นอนุสรณ์ ให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งว่าแม่ใหญ่ได้ทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่แล้วนามสกุลจังซี่ มันสิอยู่ตลอดไปนี่เอิ้นว่าอนุสรณ์ คันซั่นเฮาทำบุญ มาทำก็บ่มีซื้อน้ำเขาเลยเนาะมิดไปซื่อๆทำบุญก็มิดไปซื่อเลยบ่มีอานิสงส์ อนุสรณ์นี่บ่ได้ว่าให้ไผเอาไว้ในวัด คือวัดเฮาจังซี่ก็ถือว่า หลายอย่างก็ทรุดโทรมไปนำห้องน้ำห้องในทรุดโทรม กุฏิวิหารบางจุดบางอย่างกะหัวเพพังสมควรเปลี่ยน เมื่อเฮาเฮ็ดคิดได้มีปัจจัยพ่อเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นอนุสรณ์ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายผู้ตายไป หรือเฮ็ดไว้ตั้งแต่เจ้าของบ่ทันตายก็ได้คือเฮ็ดคือต้นเสาจังซี่ บ่ได้อุทิศให้ไผนี่ ก็เอิ้นว่าเฮ็ดเจ้าของบ่ทันตายเจ้าของมาเห็นก็มีความสุขใจ เจ้าของตายไปแล้วลูกหลานมาก็เห็นได้ แม่ใหญ่หยังนางดอกอ้อย โชติพันธ์จังซี่ ลูกหลานมาก็เห็นครูบาอาจารย์มาก็เห็นคือของคืออาตมาตีจังซี่ก็เห็นเอ้าโอ้ผู้ใดเนาะตั้งแต่พศนั่นพศนี่จังซี่นะ สิเฮาเฮ็ดนั่นก็ว่าเขียนว่าพศนี้ ทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่ นั่นลูกหลานมากก็สิว่าโอ้แม่ใหญ่ผู้นั่นพ่อใหญ่ผู้นี้ตัวแม่ใหญ่เขาซื้อจังสันนะสิเอิ้นว่า เฮ็ดอนุสรณ์สถานเป็นที่รำลึกถึงบุคคล รำลึกถึงผู้ที่เฮาเคารพนับถือฮักแพงที่จากไป เพื่อให้ลูกหลาน ได้เป็นตัวอย่างว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ดเช่นนี้จังซี่ อันนี้ก็อนุโมทนานำ แม่ใหญ่ มุ่นครูบาอาจารย์มาอาจารย์ผาเนี่ยมาห่วมสักอนิจจา ถือว่า ให้พ่อใหญ่ได้เปลี่ยนผ้าใหม่ซื้อผ้าใหม่ครูบาอาจารย์ใส่เพื่อว่าพ่อใหญ่ก็สิได้ใส่ผ้าใหม่เปลี่ยนผ้าใหม่อยู่ใน สัมปายภพเบื้องหน้าเพราะว่าตายไปแล้วก็บ่แม่นว่า เพียงแต่บ่มีร่างกายมีดวงจิตวิญญาณดวงจิตวิญญาณก็มีใส่ผ้าคือกัน ก็ใส่ผู้เฮาทำบุญอุทิศให้ ซ้ำกินข้าวกินน้ำก็ใส่เฮานี่ล่ะ ลางคนบ่ทำโดนไปเห็นบอกไข้ป่วยมา ปัดไปดูใหม่ดูหมอเพราะว่าพ่อใหญ่อยากกินข้าวนำอยากกินเหล้านำอยากกิน อ่า ใส่ผ้าจะได้กองบุญ เพราะว่ามันตายก็จริงอยู่ร่างกายแต่ว่าดวงจิตมันบ่ได้ตาย ไปอยู่น้ำสายไปไปพบเบื้องหน้าก็สิคิดฮอดลูกฮอดหลาน คันลูกหลานทำบุญอุทิศให้ก็ดีใจ ถือว่าลูกหลานบ่ถิ่มบุญถิ่มคุณน้อมีไห้หน้ากากาเฮือนซ่าน ได้เฮ็ดแล้วได้แล้วก็ระลึกถึงคุณเฮาอยู่บ่ถิ่ม นี่ถือว่าเฮาทำหน้าที่ อันนี้ขออนุโมทนาสาธุการนำญาติโยมขอบุญกุศล ที่โยมแม่ใหญ่ไหม เฮ็ดกับพร้อมกับลูกทุกผู้สุคน อุทิศให้โยมพ่อใหญ่ ก็ขอบุญกุศลนี่จงสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเหล่าเทพเทวดาแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทานท้าวจตุรบาลทั้งสี่ จงนำข่าวสารนั่นนี่ไปดอกบอกดวงวิญญาณนุ่มพ่อใหญ่หานุโมทนาบุญนำ แม่นตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ขันมีความสุขก็ให้บันเทิงในโลกสวรรค์ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทิน
นั่นเราเลย ถวายแล้วก็นอนมาเนาะ
เอาไว้จังไหนถวายแนวใดบันให้ไปเฮ็ดแนวใด
ถวายคือ ข้าน้อยอยากให้เฮ็ดห้องน้ำมันหลวงพี่ผู้บ่มีเด้อเพิ่นว่า
เออก็ได้เฮ็ด หลายจักบาท จักบาทละใหญ่นี่
หลวงปู่
ฮะ พ่ออยู่ดอกที่ ที่พ่ออยู่ละ ห้องน้ำ เอาการอนุโมทนาโยมแม่เอา แม่ไหมเพิ่นถวายปัจจัย มาว่าเฮ็ดห้องน้ำถวายให้หลวงพี่แน่กะอนุโมทนานำโยมแม่ว่าอาตมาก็คือ มีความคิดว่าเฮ็ดว่า ห้องน้ำที่โตเก่ามันทรุดโทรมเบิดเนาะทั้งเทิงกับหัว ประตูกับเขาบ่ได้หลวงพี่เพิ่นก็ดีเด้ เพิ่นใส่ประตูแบบ เคลื่อนที่ ย่อออกไปตั้งไว้บัดยามสิเข้าห้องน้ำก็ไปย่อมาปิดเอานะเออเราก็เก่งเด้คือข่อยอยู่คือสิอยู่บ่ได้ดอกคือข่อย เออบ่เสียไปเบิ่งก็ได้มันบอกเด้ ก็ถือว่าดีแล้วล่ะคันแม่ใหญ่คิดจังซั่นก็เฮ็ดแล้วก็เขียนชื่อติดให้ เดี๋ยวสิให้ครูบาอาจารย์เฮ็ดบ่ได้ยากก็สิเขียนชื่อติดให้แม่ใหญ่บ่าวอุทิศให้พ่อใหญ่ก็ดีคือกัน เบิ่งว่าต้องถามวัสดุว่าสิจะได้ห้องใหญ่ปานใด แน่นอนคือได้ก็ดีคือกันว่า เพื่อว่าในอนาคตครูบาอาจารย์มาก็สิได้มาเข้าห้องน้ำคืออาจารย์ผางสิแม่นล่ะ เพิ่นมาจังซี่ก็บ่มีห้องน้ำเข้าได้นี่ไปเข้านำหลวงพี่เที่ยงบุญในห้อง เพราะที่อาตมาเฮ็ดกุฏิสี่หลังสามหลังนี่อาตมาเฮ็ดห้องน้ำในโตทั้งหมด ให้เพื่อบ้านเพราะว่า คือกุฏินี่กุฏิใหญ่ขาดห้องน้ำหลวงพี่ผู้เพิ่นมาบวชในช่วงหนึ่งนั่นลูกหลาน ก็มาเข้าห้องน้ำพี่เด้กลางคืนเป็นไงขึ้นเบิ่งติล่ะ ผู้ย่านผีบ้านนี่ยามเขาเผาเผาคนเนาะผู้ย่านผีมันก็บ่อยากมาบ่ได้เด้ไม่ไงขึ้นเบิ่งติล่ะ บ้านนี้ก็ห้องอีกตัวนึงคือกุฏิพ่อใหญ่ ธาตุพ่อใหญ่นั่นก็คือว่าอยู่คันมีมีพายุเสียห้องน้ำน้อยๆไว้เพราะว่าสิตนครูบาอาจารย์ เฮ็ดแล้วบ่ได้ไปนำก็เฮ็ดไว้เอาไว้นี่ค่าครูบาอาจารย์ทั้งอื่นมา ก็พอได้เข้าห้องน้ำห้องใน นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับยายอนุโมทนาบุญนำนำยายนำให้ทำบุญครั้งนี้ ก็สินำปัจจัยส่วนนี้ เฮ็ดห้องน้ำให้ ถวาย ไว้ในวัดเป็นอนุสรณ์ให้พ่อใหญ่สืบต่อไปดังที่กล่าวเพื่อให้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าได้ใส่สืบไป